นี่เป็นเรื่องสุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะ สมบัติความน่าจะเป็น หัวข้อที่สามนี่นะ เห็นไหม ตัวชี้วัดยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะ มาดูสมบัติของความน่าจะเป็นมีอะไรบ้าง ให้ E เป็นเหตุการณ์ใดๆ และ S เป็น sample space โดยที่ E เป็น subset ของ S แปลว่า E อยู่ใน S นะคะ ที่เราเรียนกันคาบที่แล้วก็คือความน่าจะเป็น พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส N เซตว่าง เท่ากับศูนย์ เป็นค่าที่เป็นไปได้น้อยที่สุด แต่จะติดลบไม่ได้นะ เมื่อ E เป็นเซตว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือ ได้เนี่ยเป็นเซตว่าง พี อี ก็จะเท่ากับศูนย์ เอ็น เอส เป็นค่าที่มากที่สุดหรือเท่ากับจำนวนผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ ดังนั้น E เท่ากับ S พี อี เท่ากับหนึ่ง เอ็น อี จะต้องมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึง เอ็น เอส อยู่ระหว่างนี้นะ เท่ากันได้
แต่ห้ามเป็นค่าติดลบหรือมากกว่าหนึ่งนะคะ
N E complement จะเท่ากับ เอ็น เอส ลบ เอ็น อี วงไว้ฮะ นี่สิ่งที่ต้องจำ อันนี้คือตัวย้อนกลับเฉยๆ สูตรย้อนกลับ ของตัวบนเนี่ย โอเค เซต N E หนึ่ง union E สอง ก็คือ สูตรเหมือนเซตเลยนะ จำได้ไหม จำนวน E หนึ่ง บวกจำนวน E สอง ลบด้วยตัวที่ซ้ำกัน ทันนะคะ ให้นำ เอ็น เอส มาหารทุกพจน์ สูตรเดียวกันเลยเห็นไหมเป๊ะเลย อันนี้ข้อควรจำ แต่ว่าสูตรเดียวกัน อันนี้จำ ถ้าได้สูตรนี้ อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้ อันล่างเนี่ย อ่ะ ลักษณะเดียวกัน ถ้า อี หนึ่ง ให้จำตรงนี้ อี หนึ่ง กับ อี สอง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดร่วมกัน ถ้าไม่เกิดร่วมกันเลยก็เอาสองอันมาบวกกันได้เลย อ่ะ ดูตัวอย่างนะคะ ถ้าแต่ละวันในเดือนกุมภาเดือนกันยายน มีความน่าจะเป็นที่จะมีฝนตกตอนเช้าหรือตอนเย็นเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า เช้าหรือเย็นนะ ความน่าจะเป็นที่ฝนตกตอนเย็นเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด ความน่าจะเป็นฝนตกทั้งตอนเช้าและตอนเย็นเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า ความน่าจะเป็นที่จะฝนตกในตอนเช้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ E หนึ่ง หรือ E สอง ถูกไหม แปลว่ารวม E สอง ด้วย จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหก คุณใช้ตัวย่อนานจริงๆฉันใช้ P นะ แต่คุณไม่ได้ใช้ P คุณรู้ว่ามันเป็นความน่าจะเป็นอยู่แล้ว เขียนให้มันน้อยหน่อยจะได้ดูนะ ง่ายๆ E สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด ความน่าจะเป็นที่จะเป็นฝนตก อ้าว นี่ต้องเป็น E สอง นะ ครูพิมพ์ผิดอ่ะ ตรงนี้เป็น E สอง ศูนย์จุดหกเจ็ด ความน่าจะเป็นที่ฝนตกทั้งตอนเช้าและตอนเย็น ตอนเช้าและตอนเย็น นี่นะ เท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า อ่ะ ได้รูปสมการสามอันแล้ว ต่อลองมาดูเลย พี อี บวก Union E สอง ก็คือบวกนะ ก็ได้สูตรนี้ถูกไหม ไล่เลยแทนค่าเลย อ่ะ อันนี้ จอห์น เอดิสัน ลิตเติ้ลวูด เป็นคนนำกฎลิตเติ้ลวูดมาใช้นะคะ คนเราจะประสบกับเหตุที่ได้ยากระดับหนึ่งในล้าน หรือปาฏิหาริย์ได้ราวเดือนละหน โดยเสนอว่าคนเราจะพบเหตุการณ์ต่างๆมากมายทุกๆวินาที ซึ่งตรงตามทฤษฎีที่ระบุว่าหากมีจำนวนข้อมูลมากเพียงพอโอกาสจะเกิดเหตุการณ์ที่ผิดปกติก็จะเกิดขึ้นได้เพิ่มขึ้นได้ ขวดโหลใบหนึ่งจุลูกแก้ว สีแดงหกลูก สีเขียวสามลูก สีเหลืองหนึ่งลูก ไล่เลยนะ แดง แดงหก เขียวสาม เหลืองหนึ่ง สุ่มหยิบลูกแก้วมาสองลูก ลูกแก้วสองลูกนะ พร้อมกัน ความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ลูกแก้วที่มีสีต่างกัน สีต่างกันนะ ดังนั้นดูก่อน S ก็คือ Sample Space หรือปฏิภูมิตัวอย่างในการหยิบลูกแก้วสองลูก ก็แปลว่าเหมือนจัดหมู่ถูกไหม เอ็น เอส ก็เท่ากับ สี่สิบ เลือกสอง
เอ็น เอส จึงเท่ากับ สี่สิบห้า โจทย์สั่งหาสุ่มหยิบสองลูกที่มีสีต่างกัน แต่เราไม่หาแบบนั้น เพราะมันเยอะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นหาสีที่เหมือนกันสองลูกดีกว่า ก็คือ complement
ก็จะมีแดงกับ เขียวเหลืองไม่คิดเพราะเหลืองมีอันเดียว ยังไงไม่ซ้ำอยู่แล้ว ถูกไหมคะ ก็จะเป็น สิบ สี่ หกเลือกสอง สี่ สามเลือกสองก็จะได้สิบแปด ดังนั้นจำนวนมันก็สิบแปดหารด้วยสี่สิบ สิบแปดก็คือเหตุการณ์ที่เราเอา complement ที่ไม่ที่เป็นสีเดียวกัน ทอนเอาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ตัวนี้ ดังนั้นความเป็นไปได้ทั้งหมดลบเลย หนึ่งลบสองส่วนห้าคำตอบคือสามส่วนห้าที่จะได้สีต่างกัน ต่อไปข้อสิบสามนะคะตัวอย่างที่สิบสาม ในพศสองห้าหกหนึ่งนี้สรุปเลยนะหนูอ่านหนังสือเอาอ่ะ ให้ อี หนึ่ง เป็น เหตุการณ์น้ำท่วม อี สอง เป็นภัยแล้ง น้ำท่วมก็เท่ากับ ความน่าจะเป็นนะ พี อี น้ำท่วม ก็จะเท่ากับสามส่วนสิบเอ็ดความน่าจะเป็นที่จะเป็นภัยแล้ง หนึ่งส่วนสาม หาถ้าความน่าจะเป็นของน้ำท่วมหรือภัยแล้งเท่ากับหกส่วนสิบเอ็ดหรือนะหกส่วนสิบเอ็ด ความน่าจะเป็นที่ภาคกลางจะประสบน้ำท่วมและภัยแล้งในปีสองห้าหกหนึ่งได้เท่าไหร่ ประโยคนี้คืออะไรความน่าจะเป็นอันเนี้ยก็คืออะไร อี หนึ่ง รวมกับ อี สอง ความน่าจะเป็นนะจะเท่ากับหกส่วนสิบเอ็ดอันนี้กูเขียนให้ละเอียดเลยอะ เราก็จะได้อย่างนี้เห็นไหม พอได้ปุ๊บแทนค่าในสูตรมันสมบัติจำได้เปล่าเออ โอเค อี หนึ่ง รู้ อี สอง รู้ตัว union รู้ก็เหลือหาตัวซ้ำได้แล้ว เขาถามดูโจทย์ถามถามว่า ประสบทั้งสองอันก็คือตัวซ้ำกัน ตอบจบ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะตัวอย่างที่สิบสี่ถ้าโจทย์ดำโจทย์ S เป็นดังนี้มีหกตัวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้ว อี หนึ่ง อี สอง อี สาม เป็นเหตุการณ์ดังนี้จงหาความน่าจะเป็นของสามข้อนี้ ลองดู อี หนึ่ง ตัวซ้ำ ตัวลบตัวคอมเพลีเมนต์ ไม่ยากนะตัวซ้ำก็อะไร อี หนึ่ง ซ้ำกับ อี สาม ลองดูก่อน อี หนึ่ง คืออะไร อี สาม คืออะไร อี หนึ่ง อี สาม ตัวซ้ำกันไหม หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้าซ้ำกันคือห้าตัวเดียวโอเค ดังนั้นตัวที่ซ้ำกันก็คือ หนึ่งส่วนหก อย่าลืม เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะความน่าจะเป็น โจทย์บอกว่า อี สาม ลบ อี หนึ่ง อี สาม ลบ อี หนึ่ง ได้เท่ากับ สี่ หก ดังนั้นความน่าจะเป็นที่ลบได้ก็คือมันเอาเอาเรื่องเซตมาพ่วงด้วยนะหนึ่งส่วนสาม นอกจาก e สาม complement e สาม complement แปลว่าไม่ใช่สี่ ห้า หกก็ต้องเป็นหนึ่ง สอง สามแต่โจทย์บอกว่า ให้ซ้ำกับ e สอง e สองมีเลขสองดังนั้นได้สองตัวเดียว ตอบแค่นี้อ่ะ ดูตัวอย่างที่สิบห้านะคะ ให้ อันนี้เหมือนเดิมคือการแทนแทค่าโจทย์แต่วันจะบอกอ้อมนิดนึงมันบอกว่า พี เอ คือเท่านี้ โจทย์บอก พี เอ มาเห็นไหม อ่ะ โจทย์บอก พี บี complement ที่ไม่ใช่ B มา เนี่ยถ้าไม่ใช่ B เราต้องบอกว่าอะไรถ้าทั้งหมดมันก็คืออะไรหนึ่ง หนึ่งลบศูนย์จุดสี่ก็ได้ ศูนย์จุดหก มันบอกอ้อมๆหน่อย union การบอกมาก็หาตัวนี้ได้แหละ ถูกปะพอได้ตัวนี้ปุ๊บเราได้ตัวที่ซ้ำกันเราก็ได้ A ลบ B ได้ยังได้เพราะเราบอกว่าอะไร A ลบด้วยที่ A กับ B ซ้ำกันถูกไหมหนูต้องกลับไปดูสูตรเซตด้วยนะ แบบฝึกหัดหนึ่งข้อนะคะช่วยทำให้ครูนิดหนึ่ง โอเค บาย